มาดูตัว นะครับอุปกรณ์ชนิดที่2นะครับเราเรียกว่าตัวเหนี่ยวนำในวงจร อ๋อไม่ใช่นะครับสิ่งสำคัญผิดการเหนี่ยวนำตัวเหนี่ยวนำในวงจรเราเรียกว่าขดลวดนี่แหละครับขดลวด L นี่แหละซึ่งขดลวด L เขาบอกว่าถ้าอยู่ใน กระแสไฟฟ้าตรง นะครับถ้าอยู่ในวงจรกระแสไฟฟ้าตรงเราจะเปรียบเสมือนว่าไอ้ลวดตัวนำตัวเนี้ยมีความต้านทานเป็นศูนย์ครับคือ R เท่ากับศูนย์เลยนะครับก็คือเราเรียกว่าคือการลัดวงจรนั่นเองนะครับแต่ถ้าเมื่อตัวเหนี่ยวนำเนี้ยคือขดลวดเราเนี้ยไปอยู่ในกระแสสลับ เมื่ออยู่ในกระแสสลับตัวนี้เห็นไหมครับกระแสสลับตัวนี้นะครับตัวเหนี่ยวนำของเราจะทำหน้าที่เป็นตัวต้านทานเล็กๆนะครับซึ่งตัวต้านทานเนี่ยเราเรียกว่าตัวต้านทานความเหนี่ยวนำซึ่งตัวต้านทานที่เราเรียนมาเราจะเป็นตัว R หมดใช่ไหมครับแต่ เรากลัวมันจะซ้ำแล้วก็นักเรียนจะเข้าใจ ยากดังนั้นเราก็เปลี่ยนคำว่าตัวต้านทาน เหนี่ยวนำ เชิงความเหนี่ยวนำเนี่ยเป็นตัว XL ซะนะครับถามว่าจำง่ายก็จำง่ายครับเพราะมันห้อย L ไงมันห้อย L นะครับอันดับแรกเลยที่เราควรรู้ก็คือนะครับค่าความต้านทานเชิงความเหนี่ยวนำเนี้ย นะครับจะขึ้นอยู่กับความถี่ของอะไรของไฟฟ้ากระแสสลับแต่ตัวต้านทานเมื่อกี้ไม่ขึ้นใช่ไหมครับงั้นเราสามารถหาครับ หาความต้านทานของมันนะครับจะหาได้จาก XL เท่ากับโอเมก้า L ครูครับแล้วความถี่ไปอยู่ในไหนความถี่มันจะอยู่ในโอเมก้าครับก็คือ2พาย2พาย f นั่นเองนี่นะครับ อันนี้ควรที่จะทราบนะครับอันนี้คือสูตรเบื้องต้นเลยของการหาค่าตัวต้านทานเหนี่ยวนำนะครับ ซึ่งตัว L เนี่ยเป็นค่าความเหนี่ยวนำของแต่ละเส้นลวดนะครับมีหน่วยเป็นเฮนรี่นั่นเองนะครับ อันนี้ จบไปนะครับในสูตรแรกของเรานะครับสูตรนี้ถามว่าจำไหมควรจำครับควรจำเด็กนะควรจำครับเพราะบางทีโจทย์ไม่ให้ XL มาให้แต่ L กับความถี่มาดังนั้นเราควรจะหา XL ได้นะครับโดยที่สำคัญนะครับมาดูหัวข้อต่อไปหัวข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่าถ้าไอ้เส้นลวดเนี้ยตัวเหนี่ยวนำเนี้ยไปอยู่ในวงจรกระแสสลับ มันจะมีความพิเศษก็คือความต่างศักย์ของตัวเหนี่ยวนำครับความต่างศักย์นะจะมีเฟสนำเห็นไหมกระแสไฟฟ้าอยู่ 90 องศาหรือพายส่วน 2 อันนี้แหละดอกจันไว้ยาวๆเลยว่าควรจะจำไว้เพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้านะครับถ้า VR โอ้เทไม่ใช่ VR สิถ้า VL เนี่ยถ้าเราเขียน VL นะครับเราจะสามารถเขียนได้ว่าถ้าเป็น VL จะมีเฟสนำ IL อยู่ 90 องศานะครับอันนี้สรุปนะสรุปมาเลยว่าจะนำ IL นะครับอยู่เท่าไหร่ 90 องศา อันนี้จำเลยครับจะจำเลยแล้วมันมีผลอะไรล่ะคำว่า 90 องศาครูว่าหนูจำพายส่วน 2 ดีกว่า เพราะอะไรครับเพราะอย่างที่บอกครับอ่ะเอามาดูก่อน ดูวงจรก่อนดีกว่า วงจรเหมือนเดิมครับถ้ามีกระแสไฟฟ้าไหลออก นะครับกระแสไฟฟ้าไหลออกนี้แน่นอนครับถ้ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดตัวนี้เราจะเรียกว่า IL นะครับซึ่งเมื่อมันไหลปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความต่างศักย์ที่ตกคร่อม L ทันทีเราก็เรียกว่า VL และเราสามารถหาค่านะครับ I อะไรครับ I อะไร IL นะครับ VL และ XL นะครับและ XL ได้จากกฎของโอห์มเหมือนเดิมนะครับนอกจาก V เท่ากับ I อะไร IR แต่เราไม่เขียน R ใช่ไหมครับเราจะเขียนเป็นอะไรแทนเป็น XL แทนนะครับซึ่ง V ก็ต้องห้อย L I ก็ต้องห้อยอะไรห้อย L นั่นเองอันนี้คือสูตรที่เราจะอีกสูตรหนึ่งที่เราจะใช้ในตัวอุปกรณ์ที่2นี้นะครับต่อไปมาถึงใจความสำคัญของเราละ นะครับอันนี้คือเป็นพระเอกของเราเลยคือข้อความข้างต้นนี้คือ VL จะนำ IL อยู่ 90 องศา ครูครับมันนำยังไงอันดับแรกมันนำได้3แบบแบบที่1นะครับนำแบบสมการถูกไหมครับนำแบบสมการ สมการนี้เราสามารถเขียนได้ยังไงสมมุติว่า ถ้าเราเขียน IL เท่ากับ I max sin omega t เห็นไหมถ้าเป็นสมการแบบนี้ดังนั้นคุณครูจะถามว่า VL จะมีสมการว่าอย่างไร งั้นถ้า VL ก็จะมีสมการว่า V max sin omega t บวกพายส่วน2เห็นไหมครับมันจะบวกพายส่วน2ไปนะครับเพราะอะไรเพราะมันจะนำไงครับนำตัวนี้บวก0ไงตัวนี้บวก0ถูกไหมครับเปรียบเสมือนบวก0องศานะครับแต่ทีนี้ ถ้าว่า VL มันนำนั่นแปลว่าเราต้องบวกอะไรเข้าไปพายส่วน2นั่นเอง นะครับถามว่าควรจำไหมครูเอกคิดว่าควรเข้าใจมากกว่านะครับควรเข้าใจทีนี้มีอีกแบบหนึ่งก็คือถ้านะครับถ้า บอกเป็นกราฟถ้าบอกเป็นกราฟเนี่ยเห็นไหม สมมุตินะสมมุติกราฟเนี้ยเห็นไหมกราฟเนี้ยกับสมการตัวนี้ไม่ได้เชื่อมโยงกันนะครับไม่ได้เชื่อมโยงกันอ่ะรู้ได้ไงมาดูสิดูนะกราฟ V อ่ะคือกราฟทึบนี้งั้นสังเกตนะกราฟ V จะเริ่มที่จุด00นั่นแปลว่า V อ่ะขออนุญาตเปลี่ยนสีดีกว่าถ้าเราเขียนจากกราฟเราเขียนได้ VL เท่ากับ VM sin โอเมก้า t เห็นไหม sin โอเมก้า t นะครับจากเส้นทึบนะจากเส้นทึบนี้นะจากเส้นทึบนี้นะครับส่วนเส้นปะเป็น I ครับส่วนเส้นปะคือ I นั้นสมการของ I อ่ะเราสามารถเขียนได้ว่ายังไง เขียนได้ว่ายังไงก็ IL เท่ากับ I max sin โอเมก้า t ลบพายส่วน2เห็นไหมครับคำว่าลบพายส่วน2คืออะไรคือมันเริ่มตรงนี้เห็นไหมตัวนี้เป็นลบถูกไหมครับเป็นลบครับเป็นลบเห็นไหมครับเป็นลบมันลบพายส่วน2ไงลบตรงนี้ครับ แน่ นะครับตรงนี้คือ0 0ข้างบนคืออะไรพายส่วน2นะครับบวกพายส่วน2นั่นแหละแต่ข้างล่างเป็นอะไรเป็นลบพายส่วน2นั่นเอง โอเคไหมครับเนี่ยแหละครับคือสามารถบอกได้2แบบแล้วครับแบบที่1แบบที่2แบบเป็นกราฟ เห็นไหมครับและสุดท้ายเหมือนเดิมครับบอกเป็นเวกเตอร์ งั้นเวกเตอร์ครับบอกได้อย่างนี้ครับเห็นไหมจากกราฟด้านซ้ายมือสมการ VL เท่ากับ V max sin omega t เรานำมาเขียนเวกเตอร์ได้แบบนี้ครับถ้าเริ่มที่00นั่นแปลว่า VL ก็ชี้มาทาง00นี้ เห็นไหมครับเห็นไหมชี้มาทาง00เนี่ย นะครับ00ตรงนี้นะครับขออนุญาตเริ่มตรงนี้อันเนี้ย V อะไร VL งั้นถ้า VL อยู่ตรงนี้ IL จะอยู่ตรงไหน IL มันก็จะอยู่ตรงมุมนี้เห็นไหมมันตามอยู่90องศาใช่ไหมครับ IL มันตามนั่นแปลว่าถ้าตรงนี้0ตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่270ถูกไหมครับแต่มันเป็นวนอย่างนี้นะ เห็นไหมครับอ่ะหรือไม่ถ้าสมมุติ VL อยู่ตรงนี้ VL อยู่ตรงนี้นั้น IL มันก็เหมือนเข็มนาฬิกามันก็ปัดมาทางนี้ละเห็นไหมมันก็เป็น IL นะครับมันจะตามอยู่90องศาเสมอ นะครับถ้า VL มาอยู่ตรงนี้ IL ก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องจำครับเราสามารถบอกนะครับว่า อะไรเนี่ยความต่างศักย์กับกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไง นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราควรที่จะทราบ นะครับควรที่จะทราบโอเคไหมเนาะก็อันนี้คืออุปกรณ์ที่2นะครับเราเรียกว่าความเหนี่ยวนำเชิงอะไรครับโทษทีตัวต้านทานเชิงความเหนี่ยวนำนะครับคือตัว XL นั่นเอง นะครับ